สวัสดีครับพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะผมวันนี้ก็มากับ รถเก๋งอ่ะเป็นระดับรถผู้บริหารเนาะขนาดใหญ่อ่ะหรือใครที่ไม่ใช่เป็นผู้บริหารก็สามารถขี่ได้นะครับผมอ่ะเอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA Camry นะครับผม สองจุดศูนย์ G Auto ปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่ะคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับผมผ่อนงวดเพียงอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ารถคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับผมแล้วก็เดิมแค่ไหนนะครับอ่ะนะครับสำหรับตัวรถตัวนี้ก็เป็นสีเทาอ่าเป็นสีเทานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์อ่าตัดกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมสองจุดชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมครอบโครเมียมมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมอลอยนะครับเนี่ยของ Toyota เลยนะครับขนาดยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ เป็นอ่าขอบ สิบหก นะครับตัวนี้อ่าสภาพยังกิบๆเลยยางน่าจะประมาณปีอ่าสองพันยี่สิบสาม เลยนะครับนี่ตัวนี้อ่านะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ด้านบนจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวหัวกระจกนะผมแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับอ่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ ขนาดใหญ่กว้างนั่งสะดวกสบายนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้าย อ่านี่นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุด อ่าเวลาถอยนะครับไม่ต้องกลัวแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเดิมโรงงานนะครับตัดลายอ่าโครเมียมมาแบบนี้เลยนะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับอ่าแล้วก็กุญแจนะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับสามารถอ่าเปิดท้ายด้วยรีโมทได้นะครับอ่า จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านหลังนะครับเปิดออกมาแล้วก็จะใส่สัมภาระนะครับได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับคันนี้คือผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับค่างวดอยู่ แปดพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมออปชั่นภายในนะครับคันนี้อ่ะนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของ ออปชั่นภายในนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นล้นๆนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวท็อปด้วยอ่ะเดี๋ยวผมไล่จากประตูด้านข้างก่อนเลยอ่ะนะครับนี่เปิดออกมาคือตัวนี้ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมอ่าได้กระจกไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของอ่าด้านแผงประตูตัวเนี้ยสามารถปรับเบาะคนขับได้นะครับผมเนี่ยเวลาเรากดไปเนี่ยคือมันจะปรับเบาะในส่วนของเบาะคนขับนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอ่าชุดแอร์แบ็กนะครับเป็นแอร์แบ็กทั้งคันนะครับที่พวงมาลัยใต้หัวเข่าอ่า ด้านข้างนะครับด้านหลังมีครบเลยนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบหก กิโลนะครับเป็นเกียร์ออโต้ตัดลายไม้สวยๆแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่านะครับผมเนี่ยเบาะคู่หน้าด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะสีเบจนะครับเป็นเบาะหนังด้วยรักษาง่ายนะครับผมเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอ่าปรับไฟฟ้านะครับมาดูในในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ปรับมานะครับก็เนี่ยเล่น วิดีโอวิทยุดนตรีบลูทูธแผนที่อ่าแบบนี้นะครับตามแบบนี้เลยอ่าเนี่ยเลื่อนมานะครับ Google Chrome วิดีโออะไรต่างๆนะครับผมได้หมดเลยเนี่ย YouTube นะครับเล่นได้นะครับ อ่าเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังครับอ่านะครับแล้วก็ในส่วนของ เบาะด้านหลังเนี่ยคือ กว้างผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นเก๋งขนาดใหญ่ที่กว้างมากนะครับนั่งข้างหลังคือนั่งสะดวกสบายนะครับผมมีในส่วนของแอร์นะครับผมแอร์หลังนะครับตัวเนี้ยเนี่ยคือด้านหลังคือไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับเนี่ยเรามีแอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของไฟเพดานนะครับมีไฟเพดานด้านหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ งวด แปดพัน บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับออปชั่นแล้วก็รุ่นรถของตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันเลยครับมาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อ่าเบนซินล้วนนะครับผมสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าอ่าตัวนี้คือผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมโรงงานเลยนะครับผมมีระบบเบรก เอ บี เอส มาเรียบร้อยนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับห้องเครื่องเนี่ยให้ตากล้องฉายมาดูนะครับนี่ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับผมเนี่ยเลขเครื่องอยู่ครบนะครับข้างหน้า ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับมีค้ำไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้สะดวกสบายแก่การใช้งาน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจองรถแคมรี่คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพนะครับทำสัญญาทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ